ครับ สวัสดีนักเรียนชั้นม หนึ่ง ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เป็นคลาสออนไลน์กับเชอร์ตังนะครับ ก็เราจะมาเข้าสู่เนื้อหาในส่วนของสุขศึกษากันนะครับ ในวันนี้จะเป็นเรื่องของอาหารกับสุขภาพ นักเรียนจะคุ้นกันหน่อยๆนะครับ เพราะว่าเนี่ยเชอร์สอนไปในคาบแล้ว แต่นี้เชอร์จะมาเน้นให้อีกทีนะครับว่าสิ่งที่เราควรจำหรือว่าควรรู้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มแรกคืออาหาร อาหารหมายถึงสิ่งที่รับประทานเข้าไปแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกาย สิ่งใดที่รับประทานแล้วเป็นโทษนะครับ ไม่นับว่าเป็นอาหาร สุขภาพหรือ health นะครับ หมายถึง ภาวะที่สมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ สังคม และสติปัญญา ที่เชื่อมโยงกันเป็นองค์รวมนะครับ อย่างสมดุล ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นการขยายความของคำว่าอาหารกับสุขภาพแค่นั้นเอง ต่อไปจะเป็นความสำคัญของอาหารที่มีต่อสุขภาพ อาหารนะครับมีความสำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์ในทุกช่วงทุกเพศทุกวัยนะครับ ซึ่งตลอดชีวิตของเราเนี่ยจำเป็นต้องทานอาหารนะครับ เพื่อสร้างเสริมการเจริญเติบโต แล้วก็ซ่อมแซมส่วนอวัยวะที่เสื่อมและสึกหรอนะครับ รวมถึงให้ให้พลังงานแล้วก็ความอบอุ่นแก่ร่างกายครับ แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับเรานั่นเอง ในสไลด์แรกนี้จะไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นการเกริ่นให้เราเข้าใจความหมายของอาหาร แล้วก็ความสำคัญของอาหารนะครับ ต่อไปจะเป็นในเรื่องของการแบ่งประเภทของสารอาหารนะครับ การแบ่งประเภทของสารอาหารเนี่ยแบ่งง่ายๆเลยครับ แบ่งเป็นอาหารหลักห้าหมู่ โดยในหมู่ที่หนึ่งเนี่ยก็จะได้แก่อาหารประเภทจำพวกเอ่อเนื้อนมไข่ ถั่วเมล็ดแห้งนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราทานอาหารจำพวกนี้บ่อยๆนะครับ เราจะได้สารอาหารประเภทโปรตีนนะครับ จำไว้ว่าหมู่ที่หนึ่งเนี่ยเนื้อนมไข่ให้โปรตีน ส่วนในหมู่ที่สองนะครับ จะเป็นพวกข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมันขนมหรืออาหารต่างๆที่ทำมาจากแป้งนะครับหมู่นี้ก็จะให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต ซึ่งอาหารในหมู่นี้ก็จะช่วยให้เราเนี่ยได้รับพลังงานที่จะใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ หากนักเรียนคนไหนรู้สึกว่าตัวเองแบบไม่มีเรี่ยวแรงขาดเหมือนขาดพลังงานในการทำหลายๆอย่างนะครับ ก็แนะนำให้ทานแป้งทานพวกน้ำตาลไปนะครับ ก็จะช่วยได้เนาะ ส่วนในหมู่ที่สามนะครับจะเป็นพวกผักต่างๆนะครับ อาหารหมู่นี้น่าจะให้สารอาหารวิตามินเกลือแร่นะครับ ผักทุกชนิดเลยนะครับ ไม่ว่าเป็นผักใบเขียว ผักอะไรก็ตามนะครับ นับเป็นหมู่เป็นผักในหมู่ที่สามหมดนะครับ ส่วนในหมู่ที่สี่ผลไม้ต่างๆ ก็หมู่เนี่ยจะใกล้ๆเคียง จะได้สารอาหารประเภทเดียวกับหมู่ที่สามนะครับ คือวิตามินและเกลือแร่ หากนักเรียนคนไหนเนี่ยต้องการวิตามินมาเติมในร่างกายนะครับ ก็แนะนำให้ทานอาหารในหมู่ที่สามและสี่นะครับ ส่วนหมู่ถัดไปเป็นหมู่สุดท้ายคือหมู่ที่ห้านะครับ จะเป็นอาหารประเภทไขมัน อาหารประเภทไขมันเนี่ยมีทั้งไขมันจากพืชแล้วก็สัตว์นะครับ ซึ่งสารอาหารในประเภทนี้นะครับ จะเป็นแหล่งพลังงานแล้วก็ช่วยละลายและดูดซึมวิตามินนะครับ แล้วก็ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะครับ ถ้าหากเรารับประทานไปในปริมาณที่เหมาะสม ก็จะ ก็จะส่งผลดีต่อร่างกายยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าหากรับประทานในปริมาณที่มากเกินไปก็จะเสี่ยงต่อการเป็นโรค อาทิเช่นโรคอ้วน หรือว่าโรคอื่นๆที่อาจจะร้ายแรงขึ้นไปอีกนะครับ เป็นก็ยังไงก็ควรระวังนะครับในการรับประทานอาหารในหมู่นี้เนาะ ควรควบคุมให้มันเหมาะสมนะครับ ต่อไปจะเป็นประเภทของสารอาหารนะครับ สารอาหารเนี่ยจะแบ่งออกเป็นหกประเภทนะครับ ก็มันจะอิงใกล้เคียงกับอาหารหลักห้าหมู่นะครับ แต่มันจะเพิ่มรายละเอียดยิบย่อยขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ มาดูสารอาหารประเภทแรกกันเลยนะครับ สารอาหารประเภทแรกเนี่ยคือโปรตีน ได้รับจากการรับประทานอาหารประเภทหมู่ที่หนึ่งนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะ หมู่ที่หนึ่งเนี่ยจะให้โปรตีนนะครับ แหล่งที่มาของโปรตีนมีสองแหล่งได้แก่ โปรตีนจากสัตว์ แล้วก็โปรตีนจากพืชนะครับ ประโยชน์ของโปรตีนช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตและซ่อมแซมอวัยวะต่างๆที่เสื่อมสภาพ เคยสังเกตไหมว่านักกล้ามเนี่ยทำไมเขาถึงต้องทานเวย์โปรตีน เพราะเขาต้องการที่จะเพิ่มหรือว่าเสริมนะครับในส่วนของร่างกายที่เขาไปทำการยกเวทหรือว่าออกกำลังกายมานั่นเอง เรามาดูในส่วนของผลเสียนะครับ ถ้าขาดโปรตีนเนี่ยร่างกายจะเจริญเติบโตไม่เต็มที่นะครับ แล้วก็อาจจะนำไปสู่การขาดภูมิคุ้มกันโรคนั่นเองนะ ก็ถ้าใครอยากได้รับสารอาหารประเภทโปรตีนมากๆ ก็ทานเนื้อ นม ไข่ แล้วก็เมล็ดแห้งต่างๆนะครับ ก็ลองดูตามรูปได้เลย ในส่วนสไลด์ถัดไปจะเป็นคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะช่วยให้อ่าอย่างที่เชอร์บอกไปในตอนสไลด์อาหารห้าหมู่นะครับ มันจะช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย หากใครขาดพลังงานเนี่ยให้รับประทานไปเลยแป้ง น้ำตาล เผือก อะไรพวกนี้นะครับ ก็ผลเสีย ถ้าร่างกายขาดคาร์โบไฮเดรตนะครับ จะทำให้อ่อนเพลีย เนื่องจากขาดพลังงาน ไขมันและโปรตีนในร่างกายจะถูกนำมาเผาผลาญเป็นพลังงานแทนนะครับ จะทำให้ร่างกายเนี่ยเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่ ก็ดูจากรูปได้เลย ว่าถ้าเราอยากได้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตเนี่ย เราควรทานอาหารประเภทใดบ้างนะครับ ต่อไปจะเป็นไขมัน ไขมันนะครับ ได้รับจากการรับประทานอาหารหมู่ที่ห้านะครับ ซึ่งมีทั้งไขมันจากสัตว์ แล้วก็ไขมันจากพืช ประโยชน์ของไขมันนะครับ อย่างที่เชอร์ได้บอกไปแล้ว ช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย รวมถึงเป็นตัวนำตัวละลายวิตามินนะครับ ในไขมัน และช่วยดูดซึมวิตามินเหล่านี้ในระบบทางเดินอาหาร ตลอดจนช่วยป้องกันการกระทบกระเทือนของอวัยวะในร่างกายนะครับ เหมือนมีชั้นไขมันมามาช่วยบังอีกชั้นหนึ่ง ก็เรียกง่ายๆอย่างนี้นะ ผลเสีย ก็ถ้าหากเรารับประทานไขมันไปเยอะๆเนี่ยก็จะเสี่ยงต่อการเป็นโรค อาทิเช่นโรคอ้วน โรคเบาหวาน แล้วก็คอเลสเตอรอลสูง อะไรพวกนี้นะครับ ก็มีอีกหลายโรคเลยเนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว เราควรจะควบคุมปริมาณในการรับประทานอาหารในประเภทไขมันเนี่ย ควรดูให้ละเอียดนะครับ ควรดูให้ดี ต่อไปจะเป็นวิตามิน ประโยชน์ของวิตามินนะครับ ช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ย อวัยวะต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้อย่างปกติ วิตามินเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองประเภทได้แก่ วิตามินที่ละลายในไขมันกับวิตามินที่ละลายในน้ำ ก็อย่างที่เชอร์บอกไปในสไลด์ไขมันนะครับว่าวิตามินบางตัวเนี่ยมันก็ต้องใช้ไขมันในการละลายนะครับวิตามินที่ละลายในไขมันเนี่ยได้แก่ วิตามิน A D E และ K นะครับ วิตามิน A นะครับจะช่วยบำรุงสายตานะครับ ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันโรค วิตามิน D จะช่วยสร้างกระดูกและฟัน วิตามิน E นะครับพบมากในน้ำมันจากถั่วเหลืองนะครับ ส่วนวิตามิน K จะช่วยควบคุมการสร้างสารโพรทรอมบิน ซึ่งเป็นสารที่ช่วยทำให้เลือดแข็งตัวนะครับทำให้เลือดหยุดไหลเวียนเร็วเมื่อเป็นแผล จะสังเกตได้ว่าบางคนเนี่ยเวลาเป็นแผลปุ๊บเลือดไหลไม่หยุดเลย เลือดหยุดช้ามากหรือว่าเลือดแบบแข็งตัวช้าก็จะเป็นเพราะว่าเราแบบขาดวิตามิน เค นั่นเองนะครับ ส่วนวิตามินที่ละลายในน้ำได้ดีนะครับ ได้แก่วิตามิน B และ C วิตามิน B เนี่ยจะแบ่งยิบย่อยออกมาเป็นวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง แล้วก็ บี หก แล้วก็ บี สิบสอง อย่างที่แบบเคยได้ยินตามโฆษณานะครับ ก็จะมีวิตามินประมาณนี้นะ บี หนึ่ง บี สอง บี หก บี สิบสอง นะครับวิตามิน บี หนึ่ง ช่วยให้ป้องกันเหน็บชา วิตามิน บี สอง ช่วยป้องกันโรคปากนกกระจอก ช่วยบำรุงผิว วิตามิน บี หก นะครับ ช่วยเสริมสร้างการทำงานของเซลล์ประสาท วิตามิน บี สิบสอง นะครับ ช่วยป้องกันโลหิตจาง ส่วนวิตามิน ซี เนี่ยช่วยป้องกันเลือดออกตามไรฟันนะครับ ก็จากที่เชอร์บอกมาถึงประโยชน์นะครับของวิตามินนะครับ เราก็ควรจะทานวิตามินให้มันครบนะครับ อ่า เช่นพวกผักผลไม้เนี่ยเราควรทานบ่อยๆ แต่ก็รวมไปถึงพวกเนื้อสัตว์นะครับ เนื้อหมู เนื้อวัว เครื่องในนะครับ ถั่วต่างๆ เรา มันก็ให้วิตามินได้เช่นกันนะครับ ในส่วนสไลด์ถัดไป สไลด์ถัดไปจะเป็นเรื่องของแร่ธาตุนะครับ แร่ธาตุเนี่ยเป็นสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานแก่ร่างกายนะครับ ดูให้ดีนะ มันไม่ให้นะ เพราะแต่ว่ามันจำเป็นต่อร่างกายในการเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ นะครับ แล้วก็ช่วยให้อวัยวะต่างๆเนี่ยทำงานได้อย่างปกติ แร่ธาตุที่สำคัญเลยมีหนึ่งเลยธาตุเหล็กที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะครับธาตุเหล็ก ช่วยป้องกันโลหิตจาง สองคือไอโอดีน ช่วยควบคุมการเจริญเติบโต สามคือโซเดียม ช่วยให้น้ำในเนื้อเยื่อต่างๆเนี่ยมีความสมดุลนะครับ ส่วนแคลเซียมช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและฟัน อันนี้ก็จะเห็นในตามโฆษณาต่างๆนะครับ ต่อไปเป็นน้ำ น้ำเป็นสารอาหารที่จำเป็นอย่างยิ่งในการดำรงชีวิตนะครับ เพราะน้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญของร่างกายเราครับ ในเซลล์เนื้อเยื่อต่างๆ ขาดน้ำ อยู่ได้ไม่เกิน สองถึงสาม เดือนก็ตายนะครับ ขาดอาหารเนี่ย ยังอยู่ได้นานไฟนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วน้ำเนี่ย เรียกได้ว่าเป็น ส่วนหนึ่งของ ชีวิตเราเลยก็ได้นะครับ ประโยชน์ของน้ำเนี่ยอย่างอื่นอีกก็มีช่วยในการย่อยอาหารและลำเลียงอาหารไปยังอวัยวะต่างๆ และช่วยในการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายให้ออกมาในรูปแบบของปัสสาวะหรือฉี่นั่นเองนะครับ และเราก็เดินทางมาถึงสไลด์สุดท้ายกันแล้ว นะครับ ใบงาน ให้นักเรียนเขียนโจทย์แล้วก็ตอบคำถามลงในกระดาษ เอ สี่ หรือว่าพิมพ์มาก็ได้ หรือว่าเป็นกระดาษ กระดาษอะไรก็ได้ที่เราสะดวกนะครับ ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของเชอร์นะ อลองดูโจทย์ทีละข้อนะครับ ทั้งหมดเนี่ย เป็น เขาเรียกได้ว่าแนวข้อสอบนะครับ จะออกประมาณนี้นะครับ อาจจะโจทย์คนละแบบหรือว่า อาจจะถามในอีกมุมนึงนะครับ ก็วันนี้นะครับขอสรุปไว้ว่าสารอาหารไม่ว่าจะเป็นหมู่ไหนหรือว่าประเภทไหนนะครับ สำคัญต่อร่างกายเราทุกหมู่นะครับ ทุกเพศ เพราะฉะนั้นแล้วเราควร ที่จะรับประทานอาหารที่มัน สมดุล สมดุลคือยังไง สมดุลคือการที่เรารับประทานให้ครบทุกหมู่ทุกประเภท แล้วก็รับประทานในปริมาณที่เหมาะสม นะครับ มันควรมีทุกประเภทในร่างกาย ไม่ควรรับประทานประเภทใดประเภทหนึ่งซ้ำๆๆบ่อยๆนะครับ มันจะเกิดผลเสีย อะไรที่มากไปมันจะเกิดผลเสียแน่นอนนะครับ ยังไงในคลาสออนไลน์วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครมีข้อสงสัย หรือว่าอยากให้เชิญปรับปรุงเรื่องการพูด หรือว่าเสียง หรือว่าเพลงอะไรมันดังไปยังไงก็ ทักมาได้ไลน์ส่วนตัวเชิญเลยนะครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ